ครับสวัสดีครับผมก็อยู่กับจานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับจานบอลนะครับจะมาแนะนำนะครับแอปที่ทางรัฐบาลนะครับส่งเข้าประกวดนะครับแอปหมอชนะนะครับเราจะไปดูนะครับครับตอนนี้มาอยู่ในช่วงของ ที่เรียกว่าการเริ่มประเมินนะครับ หมอชนะแวะมาสอบถามอาการสวัสดีครับวันนี้หมอมาแวะ ประเมินอาการของคุณหมอจะแนะนำวิธีการปฏิบัติให้เหมาะสมนะครับกับความเสี่ยงที่หมอประเมินได้นะครับ ปึ๊บ เราตอบ ว่าไอเจ็บคอแล้วกันนะครับมีไข้สูงนะครับ3อย่าง ถัดไปนะครับแล้วก็ได้ไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็คำถามที่3ครับคุณได้ใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยง ในช่วงวัย10ช่วง14วันไหมก็ มีผู้ป่วยใกล้ชิดเป็นไข้หวัดพร้อมกัน5คนนะครับต่อไป คุณได้ประกอบอาชีพที่ใกล้เคียง ที่ใกล้ชิดกับชาวต่างชาติไหมก็เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับต่อไป โอเค คือแอปนี้นะครับก็ประเมินมาแล้วนะครับว่าผมเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยนะครับหมอจะให้ QR code สำหรับตรวจสอบความเสี่ยงนะครับ ก็อยู่นี่ต่ำนะครับนี่เกณฑ์ต่ำนะครับ อยู่ที่ต่ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองทำแบบประเมินอีกครั้งนะครับเราอยากรู้ว่าสูงมากเนี่ยมันจะต้องเกณฑ์แบบไหนนะเข้าข่ายแบบไหนนะครับ เริ่มประเมินเลยนะครับ ตอบไอเจ็บคอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปต่างประเทศมานะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ชิด กับผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 ใกล้กว่า1เมตรนานเกิน5นาทีนะครับแล้วก็ ตอบ มีผู้ป่วยใกล้ชิดนะครับที่เป็นไข้หวัดพร้อมกัน5ก็ตอบข้อนี้นะครับอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 ใกล้กว่า1เมตรเกิน5นาทีแล้วก็รวมถึงคนที่เป็นไข้หวัดนะครับพร้อมกัน5คนนะครับ ตอบให้หมดเลยมีบุคคลในบ้านเดินทางไปต่างประเทศนะครับถัดไป ใช่นะครับทำงานเกี่ยวกับ ประกอบอาชีพใกล้คนชาวต่างชาตินะครับ ความเสี่ยงน้อยนะครับอันนี้เขาก็ยัง เห็นไหมครับก็เดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นในจอให้นะก็คือยังให้ผมต่ำอยู่นะครับ คือไม่รู้ว่าเอาอะไรมาประเมินเนาะคือ น่าจะเกิดจากการที่ แอปมันยังไม่ได้ถูกทดสอบหรือบั๊กหรืออะไรแล้วแต่นะผมมองว่า ทำทั้งทีเนาะไม่ทำให้มันดีๆนะครับ รับ QR code นะครับ ความเสี่ยงน้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาขึ้นมาตามนี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับการรีวิวของแอปหมอชนะนะครับ ปรากฏว่ามันยังมีบั๊กอยู่นะครับ คือตอบแบบเสี่ยงเสี่ยงจัดๆเลยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับ สรุปแล้วเนี่ยทำออกมาไม่มีประโยชน์นะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับ โอเค ใครจะใช้ก็ใช้ไปนะครับ ส่วนผมก็โหลดติดไว้นะครับ เดี๋ยวโดนจับโดนปรับอีกเป็นเรื่องอีกครับ โอ้ ประเทศไทยครับสำหรับผมนะครับ จานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ